ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ของผู้รับการประเมิน นางนภาภรณ์ กกฝ้าย ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้จัดทำข้อตกลง ชื่อ นางนภาภรณ์ กกฝ้าย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาหลู่เหล่าตอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 รับเงินเดือนในอันดับคศ3 อัตราเงินเดือน 45,710 บาท ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน มีภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด ดังนี้ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 รวมจำนวน 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 รวมจำนวน 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ได้จัดทำหลักสูตรและหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยมีการประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและชุมชน มีการริเริ่มและพัฒนาหลักสูตร มีการเผยแพร่กับผู้ที่สนใจ 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ได้ออกแบบกิจกรรมการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญ ตามหลักสูตร เพื่อเป็นแนวทางและแบบอย่างให้คนที่สนใจ 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ และใช้กิจกรรมการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนแบบ Active Learning โดยเน้นให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิด การทำงานร่วมกัน สามารถค้นพบความรู้ได้ด้วยตนเอง พัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ และเกิดแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ มีการเผยแพร่เป็นแนวทางและแบบอย่างให้คนที่สนใจ 1.4 สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้สอดคล้องกับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยผ่านการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมีการริเริ่มพัฒนาให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนเกิดความคิดริเริ่มและสร้างสรรค์ผลงานด้วยตนเอง 1.5 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการพัฒนารูปแบบการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง สอดคล้องกับผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และนำผลการวัดและประเมินผลมาพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และเผยแพร่เพื่อเป็นแนวทางและแบบอย่างให้คนที่สนใจ 1.6 ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ มีการศึกษาค้นคว้า วิเคราะห์ สังเคราะห์ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียน และนำความรู้ที่ได้มาวางแผนในการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหานักเรียนที่ขาดทักษะการคิด วิเคราะห์ และมีผลการเรียนรู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่เพื่อเป็นแนวทางให้คนที่สนใจ 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่เหมาะสมและสอดคล้องกับผู้เรียน โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการลงมือปฏิบัติ เพื่อพัฒนากระบวนการคิด กระบวนการกลุ่ม เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะการทำงานร่วมกัน มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีกระตุ้นความสนใจ ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม และสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ และมีการเผยแพร่ให้ผู้ที่สนใจ 1.8 การอบรมพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ได้อบรมบ่มนิสัยผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม มีความรับผิดชอบในการติดตามและส่งงาน มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองในการทำงาน และการสอบวัดความรู้ โดยใช้กระบวนการที่มีประสิทธิภาพ ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาที่สอน มีการพัฒนารูปแบบและจัดทำข้อมูลสารสนเทศของรายวิชาที่สอนในการจัดเก็บข้อมูล และจัดทำ SAR เพื่อรายงานผลการปฏิบัติงาน และจัดทำปพ.ต่างๆ เพื่อรายงานผลการเรียน 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้ดำเนินการตามระบบช่วยเหลือนักเรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับนักเรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และคอยติดตามช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง 2.3 ปฏิบัติงานบริหารบุคคลและงานอื่นๆของสถานศึกษา ปฏิบัติงานบริหารบุคคล โดยปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าบริหารบุคคล 1. จัดโครงสร้างการบริหารบุคลากรให้เป็นระบบ 2. ปฐมนิเทศเกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบการปฏิบัติงานในโรงเรียน 3. กำหนดบทบาทหน้าที่ของบุคลากรแต่ละคนให้ชัดเจน 4. มอบหมายงานตามความรู้ความสามารถของบุคลากร 5. ควบคุม กำกับ ติดตาม และนิเทศบุคลากรให้ปฏิบัติงานเต็มความสามารถ และเป็นไปตามจุดประสงค์ของโรงเรียน มีการสรุปรายงานผลการดำเนินงาน และเผยแพร่ให้ผู้ที่สนใจ 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าได้มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย โดยการให้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรม และผลการเรียนรู้ รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เพื่อร่วมกันแก้ไขและพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ได้เข้าร่วมอบรมสัมมนา โครงการในรูปแบบต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาตนเอง ทั้งในด้านการจัดกิจกรรมการเรียน การพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี และมีการนำความรู้เผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจ 3.2 มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้เข้าร่วมและสร้างเครือข่ายในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพสูงขึ้น 3.3 นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการนำความรู้ ทักษะต่างๆ ที่ได้รับจากการเข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อเป็นแนวทางและแบบอย่างให้คนที่สนใจ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่อง การพัฒนาสไลด์อิเล็กทรอนิกส์ เรื่องสิ่งแวดล้อมกับการเปลี่ยนแปลง รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านนาหลู่เหล่าตอง สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงและสอดคล้องกับคุณลักษณะของนักเรียนในศตวรรษที่ 21 ในการเป็นพลเมืองโลก ซึ่งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ยังไม่ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ดังนั้นการสอนนักเรียนให้มีความตระหนักถึงความสำคัญและการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม รวมถึงการรักษาสิ่งแวดล้อม จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งในการดำเนินการครั้งนี้ ได้นำสไลด์อิเล็กทรอนิกส์มาใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการเรียนการสอน โดยการนำเสนอเนื้อหาทั้งในรูปแบบตัวหนังสือและภาพกราฟิก ตลอดจนถามคำถาม รับคำตอบจากนักเรียน ตรวจคำตอบ และแสดงผลการเรียนในรูปของข้อมูลย้อนกลับให้นักเรียน จะทำให้นักเรียนที่เรียนดี เรียนได้ดีขึ้น และนักเรียนที่เรียนอ่อนสามารถพัฒนาให้มีมาตรฐานสูงขึ้นได้